การปฐมนิเทศบุคลากรใหม่ของสภากาชาดไทย ผ่านแอปพลิเคชัน วี ที อาร์ ซี มีหลักเกณฑ์และเงื่อนไขดังต่อไปนี้ ผู้เข้าปฐมนิเทศ คือบุคลากรของสภากาชาดไทย ที่บรรจุเข้าปฏิบัติงานในสภากาชาดไทย ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระยะเวลาการปฐมนิเทศออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน วี ที อาร์ ซี เริ่มได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้เข้าปฐมนิเทศออนไลน์ ต้องศึกษาวิธีการใช้งานระบบด้วยตนเอง จากข้อมูลที่แสดงในเอกสาร และลงทะเบียนเข้าอบรมในลำดับต่อไป เมื่อท่านดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงในระบบโทรศัพท์ของท่านแล้ว ให้ท่านปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง เข้าแอปพลิเคชัน วี ที อาร์ ซี ในโทรศัพท์ของท่าน หรือเข้าผ่านช่องทางเว็บเบราว์เซอร์ วี ที อาร์ ซี ดอท เรดครอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช จากนั้นเลือกเข้าใช้งานสำหรับบุคลากรสภากาชาดไทย และใส่รหัสบุคลากรจำนวน เจ็ด หลัก จากนั้นใส่รหัสผ่านของท่าน เลือกหลักสูตร และเลือกหลักสูตรปฐมนิเทศบุคลากรใหม่ของสภากาชาดไทย เมื่อท่านเข้าสู่หน้าบทเรียนปฐมนิเทศบุคลากรใหม่ของสภากาชาดไทยแล้ว ท่านจะเจอรายละเอียดต่างๆ ซึ่งมีทั้งหมด หก section ด้วยกัน ประกอบไปด้วย แบบทดสอบก่อนและหลังเรียน บทเรียนต่างๆ และส่วนสุดท้ายคือแบบประเมินผลการอบรม เมื่อท่านได้ตรวจสอบรายละเอียดต่างๆของหลักสูตรเรียบร้อยแล้ว ขอให้ท่านกด Enroll เพื่อเข้าสู่บทเรียน กด Confirm อีกครั้ง เมื่อเข้าสู่บทเรียน เราจะเจอปุ่ม Start Learning ให้ท่านกดปุ่ม Start Learning เพื่อเริ่มเรียน เริ่มทำแบบทดสอบก่อนเรียน Pre-test ซึ่งทุกท่านจะสามารถทำได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น หลังจากกดปุ่ม Start Learning เข้า section ที่ หนึ่ง เพื่อทำแบบทดสอบก่อนเรียน ซึ่งเป็นแบบ Multiple Choice ให้กด Start Testing หลังจากนั้นเริ่มทำข้อสอบทั้ง สิบ ข้อ เมื่อทำแบบทดสอบก่อนเรียนทั้ง สิบ ข้อเรียบร้อยแล้ว จะขึ้นสถานะดังภาพ ซึ่งมีคะแนนเต็มทั้งหมด สิบ คะแนน สถานะจะเป็นผ่านเสมอเนื่องจากไม่มีเกณฑ์ในการผ่านสำหรับ Pre-test เมื่อจบการทำแบบทดสอบก่อนเรียนใน section ที่ หนึ่ง ขอให้ทุกท่านศึกษาเนื้อหาตามลำดับบทเรียนและระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งอยู่ใน section ที่ สอง เกี่ยวกับประวัติสภากาชาดและสภากาชาดไทย section ที่ สาม โครงสร้างและหน่วยงานสภากาชาดไทย และ section ที่ สี่ สมรรถนะหลักของบุคลากรสภากาชาดไทยตามลำดับ เมื่อทุกท่านเรียนในบทเรียนต่างๆของปฐมนิเทศบุคลากรใหม่เรียบร้อยแล้ว หัวข้อนั้นๆจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายถูกสีเขียว เป็นการแสดงว่าท่านได้เรียนบทเรียนนั้นๆเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเข้าสู่ section ที่ ห้า เพื่อทำแบบทดสอบหลังการเรียนรู้ ก่อนทำแบบทดสอบหลังเรียน ขอให้ทุกท่านทบทวนเนื้อหาแต่ละบทเรียนอีกครั้ง เมื่อทุกท่านเข้าสู่ section แบบทดสอบหลังการเรียนรู้ ให้ทุกท่านกด Start Testing อีกครั้ง เพื่อทำแบบทดสอบ โดยแบบทดสอบหลังการเรียนรู้จะมี สิบ ข้อเท่ากับแบบทดสอบก่อนการเรียนรู้ การผ่านหลักสูตรต้องได้คะแนนไม่น้อยกว่า แปด คะแนนจาก สิบ คะแนนเต็ม และทุกท่านสามารถสอบซ้ำได้สูงสุดเพียง สาม ครั้งเท่านั้น เมื่อจบ section ที่ ห้า ทำแบบทดสอบหลังการเรียนรู้ เข้าสู่ section ที่ หก การประเมินผลหลักสูตรปฐมนิเทศ ขอให้ทุกท่านทำแบบประเมินผลออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชันดังกล่าว เมื่อท่านเรียนหลักสูตรปฐมนิเทศออนไลน์ครบทุกหลักสูตรเรียบร้อยแล้ว สถานะของท่านจะขึ้นแถบสีเขียว สถานะ Complete หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านจะสามารถดาวน์โหลดใบประกาศนียบัตร e-certificate ได้ทันที เมื่อคะแนนของท่านผ่านเกณฑ์ และท่านทำแบบประเมินเรียบร้อยแล้ว โดยท่านสามารถกดเข้าไปดาวน์โหลด e-certificate ได้ที่หน้าหลักของหลักสูตรปฐมนิเทศออนไลน์ เมื่อท่านกดดาวน์โหลด e-certificate ท่านสามารถเซฟลงในโทรศัพท์มือถือ หรือลงในคอมพิวเตอร์ของท่าน ดังตัวอย่างนี้ ระบบจะดำเนินการติดต่อเพื่อทำการแจ้งเตือน หากบุคลากรใหม่ยังไม่ลงทะเบียนเข้าเรียนปฐมนิเทศออนไลน์ในระบบภายใน เจ็ด วัน